ก็จะปล่อยมาทีนะเรียกว่าปล่อยมาเยี่ยมญาติความหมายก็เหมือนคนไปติดคุกนะติดคุกเอ่อก็เปิดโอกาสให้พบปะญาติขึ้นญาตินั่นเองแต่มีข้อกำหนดว่า จะพบปะญาติได้ก็คือต้อง วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบจนถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบ นะ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบก็คือเวลาสิบห้าวันฉะนั้น ถ้าเราช่างสังเกตอย่างพระก็พอรู้ก็ช่างสังเกต ตั้งแต่วันที่หนึ่ง แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบมา สุนัขหรือหมาที่วัดก็จะมีการเห่าหอนระงมถ้าคนช่างสังเกตนะ ขอความสุขความเจริญในธรรม แก่ผู้ที่ติดตามช่อง luangpor sorn ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะได้มาพบ กับพวกเราซึ่งก็ สาเหตุเนื่องด้วยอีกสองวันเนี่ยก็จะเป็นวันสารทไทย ก็เลย <coughs> มีความปรารภอยากจ้อง ไปค้นคว้าหาเรื่องราว ที่มาที่ไปของวันสารทไทยให้พวกเราได้รับ ชมรับทราบรับฟังด้วย โดยทั่วไปก็มีหลายช่องหลายที่เขาก็ทำกันนะว่า ด้วยมีความคิดว่า ก็หลากหลายแล้วกันถือว่าเป็นเรื่องหลากหลายแล้วกัน สารทไทยเนี่ย <coughs> ปกติเรา ตั้งแต่ เป็นฆราวาสหรือเป็นเด็กเป็นอะไรส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าวันสารทไทยก็คือจำง่ายๆก็ ก่อนออกพรรษาสิบห้าวัน ก็จะถึงวันสารทไทย สมัยเด็กๆ <coughs> ก็จะมีความรู้สึกยินดีถ้าถึงสารทไทย ก็ รู้สึกว่า จะได้มีขนมที่พิเศษก็คือขนมกระยาสารท ทานสมัยเด็กๆซึ่งก็หาพวกขนมของหวานอะไรทานยาก โดยเฉพาะ ถ้าเคยเป็น อยู่กับปู่ย่าตายายนะ ก็จะมี ลุงป้าน้าอาต่างๆนะลูกหลานของยาย ก็จะเข้ามาไหว้นะโดยที่เป็นหลัก เข้ามาทำบุญ อย่างพื้นเพในภาคอีสานอย่างจังหวัดสุรินทร์ที่เป็นเป็นบ้านเกิดจริงๆของอาตมา เขาก็เรียกว่าพิธีการเขาเรียกแซนดนตาแซนดนตา เราอยู่กับตายายก็มีความสุขที่ที่สำคัญคือ มีของ ของกินของทานเยอะแยะ ไม่ว่าจะสมัยเด็กๆที่กล่าวไว้ขนมกระยาสารทข้าวต้มต่างๆหรือหมูเห็ดเป็ดไก่ที่มาทำการไหว้รวมทั้ง แม้แต่กระทั่งน้ำเขาเรียกน้ำขวดนะน้ำสีนะซึ่งเด็กๆนั้นก็หาหาทานได้ยากแต่เป็นเด็กมีงานมีงานเลี้ยงงานอะไรใหญ่ๆก็ส่วนใหญ่เขาก็ มอบให้หรือ จัดแจงให้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช่มากกว่าถือว่าเป็น เป็นเครื่องดื่มพิเศษสำหรับ บุคคลพิเศษนะ ฉะนั้นก็เลยลึกนึกถึงก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรื่องราวของสารทไทยจริงๆมันเป็นมายังไง คือเรื่องราวคำว่าศาสตร์ ก็ไปค้นคว้ามาศาสตร์ ศาสตร์เนี่ยมาจากศาสตร์หรือสารทะในภาษาบาลีนะ ซึ่งซึ่งก็แปลว่า <coughs> ฤดู ฤดู ต้นกำเนิดก็คือมาจากลัทธิของพราหมณ์นะซึ่งก่อนพุทธกาล ก่อนพุทธกาลนั้นก็ จะมีการก็เรียก ทำพิธีนะ ทำบุญสารท เช่นเดียวกันนะ หรือเรียกอีกอย่างสมัยหลังพุทธกาลมาเรียกว่าเปตพลี นะเปตพลี ซึ่ง คำว่าเปตพลีนั้นเดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีคำว่าสารทเนี่ยแปลว่าฤดู ฤดูของอินเดียนะเขาจะแบ่งเป็นสามฤดูแบบไทยเหมือนกันประเทศไทยฤดู ก็จะเป็นฤดูละ สี่เดือน นะฤดูละสี่เดือนสี่เดือนนะก็สิบสองเดือน เอ่อ จะเป็นฤดูร้อนของอินเดียก็คือจะมีสามเดือนนะ ฤดูฝนสามเดือนแต่ฤดูหนาวก็จะนานหน่อยก็คือหกเดือน นะ ฤดูร้อนของอินเดียก็เริ่มจากเมษาพฤษภามิถุนา นะหลังจากนั้นก็เข้าฤดูฝนกรกฎาสิงหากันยา นะ หลังจากนั้นตั้งแต่ตุลาไปถึงกุมภาหกเดือนเต็มก็คือ เรียกว่าเหมันตฤดูนะก็คือ ฤดูหนาว นะฤดูหนาว ถ้าฤดูร้อนก็เรียก คิมหะฤดูนะคิม คิมหะฤดูนะฤดูฝนก็ วัด สา นะวัดสา วัดสาโนหรือวัดสะวัดสะก็คือฝนนั่นแหละฤดูฝนก็จะแบ่ง เป็นสามสามแล้วก็หก ช่วงวันสารทเนี่ยสารท วันสารทประเพณีของพราหมณ์ก็คือ จบจากฤดู ฝนเข้าฤดู ฤดูหนาวนะฤดูหนาวก็คือ จะตรงกับ ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำไม่ใช่วันที่หนึ่งแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ จนไปถึงแรม สิบห้าค่ำเดือนสิบ แต่คนไทยก็จะมาเอาเป็นวันสุดท้าย เป็นวันสุดท้ายก็คือ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบถือว่าเป็นวันสารท ที่มาที่ไปอย่างไงนะก็คือ มีความเชื่อโดยที่ <coughs> ชาวอินเดียเองหรือว่าชาวไทยเอง หรือในพุทธกาลเองนะในลัทธิของพราหมณ์มีความเชื่อว่า บุคคลผู้ล่วงลับไปแล้วเราพูดถึง เปตชนก็คือ คำว่าเปตะเปตะแปลว่า เปรต นะ คือผู้ที่ ทำบุญทำกุศลน้อยนะว่าทำพูดง่ายๆทำบาปไว้เยอะนะ ทำทำบาปไว้เยอะก็จะเป็นเปรตเป็นอสุรกายไปนะ ในส่วนของพราหมณ์ ก่อนหน้านั้นมีความคิดว่า มนุษย์เวลาละโลกนี้ไปแล้วก็จะ ตายคือเป็นเกิดเป็นอยู่ในจุติในสวงสวรรค์ส่วนใหญ่นะแต่ตอนหลังมารู้ว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำบุญไว้เยอะ ก็ต้องสู่นรก นะฉะนั้นเป็นเรื่องราวความห่วงใยของบรรพบุรุษเปตพลี เปตพลีก็คือการอุทิศนั่นเองอุทิศทำบุญทำกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือเปตะเปตะในทาง ภาษา บาลีนะหรือว่า สันสกฤตก็ตามนะซึ่งแปลว่าผู้ไปก่อนนะคือล่วงลับไปดับขันไปก่อนเรานะ ไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราก็ตามนะเขาเรียกว่า ผู้ไปก่อน ก็คือเป็นการทำบุญอุทิศนะแสดงถึงความ เขาเรียกว่ากตัญญูกตเวทิตานะทำบุญต่างตอบแทนนะ เราจะเห็นว่าในทิศทั้งหกเนี่ย บิดามารดานะฉะนั้น ก็จะมีบิดามารดาในการกตัญญูต่อบิดามารดานั้นนอกจากการช่วยเหลือนะเกื้อกูลต่อท่านมีความกตัญญูแล้วข้อสุดท้ายก็คือต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านนะ อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกเปตพลีก็คือทำบุญพลีไม่หวังผลตอบแทน ให้แก่ <coughs> ให้แก่ ญาติสนิทมิตรสหาย เรียกเปตชนผู้ล่วงลับไปแล้ว ฉะนั้น <coughs> โดยมีความเชื่อว่า ยมบาลหรือพญามัจจุราชนะ ที่ดูแลนะควบคุม วิญญาณของมนุษย์นะหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะก็จะเป็นผู้ควบคุมหมายความว่าถ้าคนที่ทำดี ก็ได้ไปสู่ไปส่งที่สวรรค์ถ้าคนที่ทำไม่ดีก็นำไปสู่นรกนะในส่วนของเปรตนั้นนะก็มีความเชื่อว่า ปีหนึ่งก็จะปล่อยมาทีนะเรียกว่าปล่อยมาเยี่ยมญาติความหมายก็เหมือนคนไปติดคุกนะติดคุกเอ่อก็เปิดโอกาสให้พบปะญาติกันญาตินั่นเองแต่มีข้อกำหนดว่า จะพบปะญาติได้ก็คือต้อง วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบจนถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบ นะ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบก็คือเวลาสิบห้าวันฉะนั้น ถ้าเราช่างสังเกตนะอย่างพระก็รู้ก็จะสังเกตนะตั้งแต่วันที่หนึ่ง แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบมา สุนัขหรือหมาที่วัดก็จะมีการเห่าหอนระงมถ้าคนช่างสังเกตนะนะ นะก็ก็ หลังจากนั้นก็จะมีการพูดง่ายๆว่าทำบุญนะอย่างที่ทางภาคใต้นะประเพณีก็เรียกสารทเดือนสิบทางทางภาคใต้ก็เขาจะมีเขาจัดเป็นสามช่วงนะก็คือก็เรียกว่าวันรับตายายนะ วันรับตายายนะก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งค่ำแรมหนึ่งค่ำนะพอถึงแปดค่ำนะแรมแปดค่ำก็เรียกวันชิงเปรต นะแล้วสุดท้ายก็วันเขาเรียกว่าวันส่งตายายนะ เขาเรียกว่าวันวัน อ่านยากภาษาเขาเรียกเขาให้อ่านคำว่าหมับหมับหมับ จัดหมับหรือจัดสำรับ หมับก็คือสำรับให้ตายายนะ เวลา เขาเรียกว่าวันชิงเปรตก็คือเอาอาหารต่างๆเนี่ยไปตั้งรวมจัดสำรับให้เปรตแล้วก็ บางทีตั้งที่ต่ำนั่งแล้วก็ที่สูงก็มีการชิงนะชิงเปรตก็คือชิงอาหาร ขนมหลักๆก็เปรียบเสมือนเสื้อผ้าขนมลาอะไรพวกนี้ต่างๆที่เราจะเห็นประเพณีนะ ส่วนทางอีสานหลักๆก็คือขนมข้าวต้มมัดอะไรพวกนี้แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ทุกงานก็ต้องมีกระยาสารทนะ กระยาสารทในพุทธกาลก็ถือว่าเป็น ข้าวเปรียบเสมือนเหมือนข้าวทิพย์ นะ ข้าวมัทุปยาตนะหรืออะไรก็เนี่ยเป็นอาหารที่ปราณีตนะเป็นอาหารปราณีต นะ ฉะนั้น <coughs> การที่ที่มี มีเขาเรียกงานทำบุญสารทไทยก็คือหมายถึงการแผ่เมตตา นะแผ่อุทิศส่วนกุศลให้เองให้ อีกทั้ง เหมาะเจาะกับฤดูก็หมายความว่าช่วงฤดูที่มีการเริ่มเก็บเกี่ยวนะมีการเริ่มเก็บเกี่ยวขึ้นมานะ เพราะพืชไร่พอเดือนกันยาตุลานะ ก่อนจะถึงแรม หนึ่งค่ำนั้น พืชไร่ต่างๆก็เริ่มบรรลุสมบูรณ์นะ ชาวนาหรือชาวสวนอะไรก็ตามแม้แต่สมัยพุทธกาลนะก็ตาม ก็จะมีการเขาเรียกว่า ทำบุญสมมุติว่าผลไม้เกิดขึ้นขึ้นมาก่อนที่เราจะเก็บกินเก็บอะไรเงี้ย ก็จะเป็ด เก็บลูกแรกนะเพื่อมา ทำบุญบวงสรวงนะให้แก่เปตชนนะผู้ที่ที่ล่วงลับไปแล้วบิดามารดานะเทวดาอารักษ์ทั้งหลายก็รวมทั้งหมดถือว่าเป็นวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นบุพการีจะช่วยให้เรา ขายพืชไร่หรือพืชไร่ต่างๆได้ราคาเจริญรุ่งเรืองนั่นคือ ประเพณีโดยหลักๆความเชื่อทาง ทางลัทธิของพราหมณ์ แล้วพราหมณ์กับพุทธก็แยกกันไม่ได้นะสมัยก่อนก็คือพระพุทธเจ้าก่อนที่นั่นก็เหมือนกับ รอบๆข้างของพระองค์แม้แต่ ปัญจวัคคีย์ก็คืออยู่ในฐานะของพราหมณ์ทั้งนั้นเลยนะ หลังหลังจากนั้นก็คือ ก็มีความเขาเรียกแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที นะ การกตัญญูกตเวทีนั้นก็มีการทำบุญอุทิศ นะสารทไทยเนี่ย ตั้งแต่นั้นนะก็ถือว่าถ้า บุตรหลานนะที่ไม่มีการทำบุญอุทิศไปให้นะ เปตชนหรือว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเราก็เหมือนกับ นั่งมองหน้าคนอื่นคนอื่นเข้ามารับมากินอะไรเยอะแยะได้รับของต่างๆนะ ปู่ย่าตายายก็ไม่เหมือนต้องยืนกลืนกลืนน้ำลายโอ้ไม่มีลูกไม่มีหลาน จะมา ถวายหรือให้อาหารเราทานเลยนะก็ จะรู้สึกน้อยใจนะ ถือว่าลูกหลานไม่ได้ลึกๆนึกถึง ฉะนั้นแต่ถ้าเรามีโอกาสทำบุญอุทิศกรวดน้ำนะกรวดน้ำไปให้แผ่เมตตาไปให้ ท่านก็จะได้รับท่านอิ่มเอบเอ่ออิ่มเอมนะ ผิวพรรณก็จะผ่องใสหลังจากนั้นเนี่ยเปตชนของเราก็จะให้พรเรานะ ฉะนั้นพรที่ให้ก็จะเป็นพรที่สำเร็จนะถือว่า เป็นบุปการีที่มีอุปการะมันศักดิ์สิทธิ์นะเหมือนบิดามารดาเราถือว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกเวลาให้พรก็ก็ถือว่าได้ผลเร็วนะฉะนั้นประเพณีก็มีความคิดกันอย่าง โดยทั่วไปว่าถ้าได้ทำบุญอุทิศงานสารทไทยแล้วต่อไปความเจริญรุ่งเรืองนะไร่นาสวนผสมที่ทำอยู่นะพืชผลที่ออกมาก็ได้ราคาขายได้ได้ราคาแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ครอบครัวก็จะมีความสุขความเชื่ออย่างนี้นะแม้แต่ทางคนจีนก็เหมือนกันก็คือศาสตร์จีนนะเช่นเดียวกัน ทางอีสานก็ใช้คำว่าแซนโดนตานะแซนโดนตาทางอีสานใต้นะและอีกหลากหลายนะ ฉะนั้นก็ฝากพวกเราไว้ว่า อย่าละเลยช่วงศาสตร์สารทไทยนะให้พวกเราได้มีโอกาสเข้าวัดทำบุญนะเรียกว่า ทานศีลภาวนาไม่ควรขาดนะก็คือเข้าไปถวายทานนะแล้วก็รักษาศีลนะถึงแม้บางคนอาจจะรักษาศีลสั้นๆนะขณะที่รับศีลจากพระนะยังไงก็ให้เดินถึงบ้านแล้วอยู่สักพักได้ดูแลศีลให้เพียงพร้อมนะทั้งห้าข้อให้หมดจดนะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนนะสัตว์ต่างๆไม่คิดจิตลักขโมยทรัพย์ของเขานะในศีลข้อห้าและไม่ล่วงละเมิดและที่สำคัญก็คือโดยเฉพาะข้อที่สี่มุสานะ ไอ้มุสาการพูดเท็จเนี่ย เราบางคนก็ตั้งใจไม่พูดเท็จแต่มันมีคำบางคำอ่ะที่ ควรมันอยู่ในข้อเดียวกันก็คือ พูดส่อเสียดนะบางทีพูดกันแนะกันแหนส่อเสียดคนนั้นให้แตกแยกคนนี้แตกแยกนะต้องระวังนะแล้วที่สำคัญกับพูดเพ้อเจ้อพูดเล่นพูดไร้สาระไม่มีแก่นสารเขาเรียกแบบพวกตลกโปกฮานะถือว่าผิดผิดศีลข้อข้อสี่นะข้อสี่นะตัวเขาเรียกว่าพูดเพ้อเจ้อนะพูดเท็จนะก็คือพูดกล่าวคำที่ไม่เป็นจริงนะ พูดส่อเสียดนะแล้วพูด เขาเรียกว่าพูดหยาบ ผรุสวาจาพูดคำหยาบเนี่ยต้องตัดทิ้งบางคนอันพูดโน่นพูดนี้ก็เคยพูดเป็นประจำก็ตัดเสียนะพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์นะ หลังจากนั้นก็ <coughs> มีโอกาสก็ ทำสมาธิ นะทำสมาธิห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะแล้วทำสมาธิแล้วก็แผ่เมตตา แล้วหลับตาเพ่ง นะไปให้ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายบิดามารดาให้เห็นชัดนะกำลังของสมาธิการแผ่เมตตาจะมีกำลังนะก็ฝากพวกเราไว้อีกครั้งหนึ่งว่า ช่วงศาสตร์ศาสตร์ไทยนะ ตั้งแต่หนึ่งแรมหนึ่งค่ำมาถ้าคนไม่ได้เตรียมพร้อมจะทำอะไรไว้ก็ไม่เป็นไรก็ไปรวมทำคือสิบห้าค่ำเดือนแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปีนี้ก็จะตรงกับวันที่หก นะหกตุลาคมนะก็ฝากให้พวกเรานะญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าผู้ที่ติดตามช่อง YouTube อย่าได้ละเลยมีโอกาสไปร่วมทำบุญตามกุศลถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนานะแล้วก็ขวนขวายในกิจต่างๆในบุญกิริยาวัตถุสิบนะก็คืออุทิศได้อุทิศฟังพระเทศนะเอ่อแล้วก็ <coughs> ขวนขวายกวาดใบไม้ใบหญ้าในวัดก็ได้นะที่มีโอกาสบำเพ็ญบุญกุศลนะก็ฝากพวกเราไว้ แต่เพียงเท่านี้ว่าช่วงเทศกาล สารทไทย นะที่จะถึงอีกสองวันข้างหน้า ให้พวกเราได้มีโอกาสเข้าวัดทำบุญนะละความโลภความโกรธความหลงในตัวที่ในตัวเองแล้วก็แสดงความกตัญญูกตเวทิตาโดยการอุทิศบุญกุศลให้แก่เปตชนทั้งหลายที่ล่วงลับไปก่อนแล้ว แล้ว ท่านทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนจากเปตชนทั้งหลาย โดยการที่ท่านให้พรเรา ความเจริญก้าวหน้าของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ในสุดท้ายขออ้างอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยที่สาธุชนได้ บำเพ็ญมาบำเพ็ญกุศลมาแล้วก็เคารพนับถือตลอดเวลามา จงมาเป็นตบะเตชะคารวะปัจจัยให้สาธุชนมีความมุ่งมั่นปรารถนา อยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนาแล้วก็มีจิตใจเมตตาสร้างความกตัญญูกตเวทีโดยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เปตชนในวันสารทไทยแล้วก็มีความสุขตลอดไปปรารถนาในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมและไซขอพลันสำเร็จสำเร็จ ทุกประการทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร